สวัสดีครับวันนี้ครับผมจะพาไปร้านศรีนวลนะครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคน
วันนี้ฝนไม่ตกหรอก ฟ้าแบบหน้าเหม็นครึ้มเลย
เดี๋ยวครับผมจะพาให้ให้ดูตึกนะครับ
เฮ้ยนี่คือทาง ทางเลี้ยว ขึ้นเขา อันนี้เรากำลังขึ้นเขา ลงเขาทุกคนตาแบบ
โอ้โห
ระวังลงเขา โอ๊ยใครมาทับหนูเนี่ย ดูค่ะ
เราเดี๋ยวเราจะพาลงไปกินข้าวครับทุกคน ที่ร้านศรีนวลนะครับทุกคน
มีนั่งตักไหม มี
ครับเป็นร้านศรีนวล